ยนถิ่นเมืองสระแก้ว เป็นเพชรแพรวของแผ่นดิน มากด้วยทรัพย์และศิลป์ คนได้ยินชื่อประเทือง ชาติพันธุ์ที่หลากหลาย มีมากมายไทยรุ่งเรือง รักกันไม่ขุ่นเคือง ไม่สิ้นเปลืองน้ำใจปัน เขมรจีนญวนลาว ผิวดำขาวคือเพื่อนกัน อดีตถึงปัจจุบัน ช่วยเหลือกันดังครอบครัว ภาษามีมากมาย มาจากสายเลือดติดตัว สำเนียงกระจายทั่ว ไม่ลืมตัวต้องอนุรักษ์ ว่าด้วยการแต่งกาย มีลวดลายเป็นประจักษ์ ฝ้ายไหมที่ทอถัก เป็นเอกลักษณ์โด่งดังไกล โครงการศิลปาชีพ เสริมอาชีพของคนไทย แม่ฟ้าทรงห่วงใย ผ้าไหมไทยใส่งดงาม บั้งไฟตะลังใน จัดยิ่งใหญ่ต้องติดตาม สู่ขวัญบุญเดือนสาม ดอกแก้วบานเบื้องบูรพา การแห่นางแมวนั้น ร้องช่วยกันถึงฟากฟ้า เขมรแสนโดนตา เป็นที่มาของชาติพันธุ์ งานเบื้องบูรพา สระแก้วน่าอัศจรรย์ เก้าอำเภอเมืองในฝัน มาเที่ยวกันจัดทุกปี หลากล้วนวัฒนา ด้วยภาษาที่มากมี อีกทั้งประเพณี ยนต์วิถี เมืองสระแก้ว